สวัสดีครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็หาเปิดไฟเปิดนะครับผม ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาเปิดไฟกันนะครับผม ไม่ค่ำแล้วนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ที่มาดูคลิปที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วนะครับ หาเปิดไฟกันนะครับ FC เปิดไฟเปิดท่ากันนะครับผม มืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปถามยายนะครับวันนี้ สองยายสองหลานจะกินข้าวกับอะไรนะครับวันนี้ คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ก็เปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างกระตกถ้วยชามกันนะครับผม ใส่เกลือพริกครับผม ใส่เกลือพริก สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี FC ทางบ้านกันด้วยนะครับ น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังล้างถ้วยชามกันนะครับผม
เน็ตค้างบ่ค่ะ ถ้าตัดได้ น่าจะได้ค่ะ แต่ว่าตอนหนูน้อยๆ ตอนหนูน้อยๆ อะ แม่ไปถามหมออยู่ค่ะ หมอบอกว่าเฮ็ดให้มันตรงอะ ให้มันตรงเนี่ยได้อยู่ แต่ว่ามันแฮ่งสิบ่ใหญ่ แล้วก็บ่รับประกันว่ามันสิใช้งานได้บ่ บัดนี้แม่หนูก็เลยบ่ผ่าตัดให้ตั้งแต่น้อยๆ เพราะว่าด้วยความที่หนูเป็นเด็กน้อย ลูกสาวผ่าตัดตอนน้อยก็คงเห็นลูกเจ็บบ่ได้น่ะแหม ลาวเลยว่าบ่เป็นหยังล่ะ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ อย่างน้อยๆ ตอนน้อยๆ มันก็ยังขยับได้อยู่ ถ้าไปผ่าตัดมาขยับบ่ได้อีก หนูก็สิใช้ชีวิตลำบากตอนหนูโต หนูก็ขอบคุณพ่อกับแม่มากๆ เลยที่แบบบ่เอาหนูไปผ่าตัด เพราะว่าหาพระมื้อนี้ หนูไปหาพระมื้อนี้ พระบอกว่าเพิ่นห่วงหนูละ พี่ชายหนูเพิ่นก็ยังห่วงหนูแหละตอนนี้ว่าซั่น หนูบ่อยากให้เพิ่นห่วงเด้ หนูอยากให้เพิ่นเห็นว่า ณ มื้อนี้คนฮักหนูหลายแฮง แต่กี้เพิ่นย้านคนบ่ฮักหนู พี่ชายหนูน่ะ เพิ่นย้านคนบ่ฮัก เพิ่นย้านคนรังเกียจน้องสาว แต่ ณ มื้อนี้หนูอยากให้ ถ้าเพิ่นยังแบบรับรู้ได้อะ หนูอยากให้เพิ่นรับรู้ว่า คนฮักน้องสาว คนเอ็นดูน้องสาวลาวหลายหลาย หนูบ่อยากให้แกห่วง หนูอยากให้แกมองแล้วก็มองลงมา หนูอยากให้แกมองลงมาแล้วแบบ ให้เห็น ให้ชื่นชมน้อยในตัวน้องสาวว่า มื้อนี้น้องสาวมาถึงจุดนี้ จุดที่แบบคนฮักหลาย บ่แม่นแค่แบบ แกแพงหนูอีหลี โอ๊ย ขอบคุณค่ะ แกแพงหนูอย่างน่ะ เอ้า ไว้นี่ล่ะ อย่างน้อยนี่ล่ะ คือสิ่งที่พี่ชายหนูฮักแพงแฮง อย่าคิดหลาย หนูบ่คิดเด้อค่ะ หนูแบบ คือหนูยอมรับได้ในสิ่งที่หนูเป็นน่ะแหม หนูยอมรับได้ในสิ่งที่หนูเป็น หนูก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขไปแต่ละมื้อๆ ขอบคุณค่ะ ใช้ชีวิตให้มีแต่ความสุขไปมื้อๆ
นั่นนะครับผม FC กรอกน้ำกันนะครับผม เก็บบรรยากาศคลิปเรากันนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม
แต่ว่าพ่อหนูคือไปเอา
นะครับ เมื่อกี้ล้างถ้วยชามนะครับ นี่ก็คือกรอกน้ำนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กรอกน้ำไว้กินนะครับผม เดี๋ยวน้ำไม่ออกอีกนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม
ใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบให้หนูเป็นพลังบวก เข้ามาเห็นคลิปหนูแล้วได้รับพลังบวกจากหนู หนูขอบคุณมากๆ หนูถึงบอกว่าผู้ใดแบบเมื่อย ผู้ใดแบบท้อจั่งซี้ เปิดเข้ามาในช่องโลกของปวีณา คันมันอาจสิบ่ได้ซ่อยได้หลาย แต่ว่าก็อย่างน้อยๆ ก็ขอให้มันซ่อยฮีลใจของทุกคนได้ แต่ว่าตอนนี้หนูคือบ่เซาเล่นดินก่อนเดี๋ยวนี้ หนูคือบ่เซา
กรอกน้ำกันนะครับผม เก็บบรรยากาศคลิปแล้วกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ
จั่งใดหนูก็
ฝาก พ่อแม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับผม ที่เข้ามาดูไลฟ์ ที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ไปเอามะขามกันนะครับผม คอนเทนต์เอามะขามส้มอยู่ไร่อยู่สวน
เพลงให้ฟังแหน่ <laughs> ว่าซั่น เพลงหยังอ้าย
นี้นะครับผม นี่ก็กรอกน้ำทำงานบ้านกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนู
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่
เล่นดินทำไม นั่นสิคะ เล่นดินทำไม
ทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่
อ๋อ หมายถึงบ่ได้ผ่าตัดแม่นบ่ เขานวดด้วยน้ำมันแม่นบ่ค่ะ ที่แบบคนส่งคลิปมาให้หนูเบิ่งได้ว่าแม่หมออิหยังอยู่ต่างประเทศแม่นบ่ค่ะ และหลักๆ เลย ค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายหนูยังบ่มีพอถึงจุดๆ นั้น หนูบ่ทันได้มี หนูก็เลยบ่ไปเฮ็ดดอกค่ะ หนูแบบ หนูบ่มี เอาง่ายคือบ่มีปัญญาฮอดขนาดถึงแบบไปต่างประเทศ ขอบคุณค่ะ แม่นถึงหนูสิมี หนูก็ขอเก็บไว้เลี้ยงดูครอบครัวดีกว่า เพราะหนูก็ยอมรับมากๆ หนูก็ยอมรับได้แล้วว่าหนูเป็นแบบนี้
กดกระดิ่งนะครับผม ที่เข้ามาดูไลฟ์
หนูไปเฮ็ดมา มันก็คงเฮ็ดให้หนูเป็น สุดท้ายแล้วหนูไปเฮ็ดมา หนูก็คือยังคนเก่า
ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็กรองน้ำนะครับ ผม หินน้ำ
หนูก็เลยบ่อยากเอามันออกไปจากชีวิตหนู อีกอย่าง ถ้าไปเฮ็ดมันมา ไปผ่าตัดมา แม่ก็บอกหนูว่า เขาสิเอามือมึงไปถิ่มในขยะอีก หนูบ่ให้มันไปดอก มันเป็นสิ่งที่พี่ชายหนูฮัก
มันไปฆ่าเพิ่นเลย
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปฆ่าเพิ่นเลย เพราะเขาบอลนะ
ได้
จะได้เอาของต้นมาให้กูอีกให้กินอีกนะ แม่งกันนะ
ไม่ได้ทำ
ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง
อย่าเพิ่งรำคาญหนู
ตอนนี้ก็กรองน้ำหินน้ำนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนบอกหนูสู้
เอาละครับ แล้วก็ยุงเยอะนะครับ FC
เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ เป็นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยค่ะ มันผิดรูปตั้งแต่หนูอยู่ในท้องแม่เลยค่ะ ร้องเพลงได้บ่ ก็พอร้องได้อยู่ค่ะ หนูคือเซาเล่นบ่ได้ หนูเขิน นั่งท่าพ่อค่ะ พ่อไปเอายามาตาก
กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยครับผม ขอมาจบคลิปนี้ครับผม ช่วยติดตามคลิป ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สด ช่วยติดตามคลิป ช่วยเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านกันด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปหนูแล้วแบบ